แกงฮังเลค่ะมื้อนี้เป็นอาหารล้านนาเนาะค่ะ ของภาคเหนือเฮา อันนี้ใส่พริกเข้าไปใส่ รสดี ใส่รสดีใส่ไอ้ซีอิ๊วขาว ใส่น้ำตาลไปแล้วเนาะค่ะน้ำมะขามเปียก2 ช้อนค่ะ ก็เดี๋ยวสิเฮ็ดกินในเมนูวันนี้ หอมน่ากินเลย แกงฮังเล สูตรคนอุบลเด้อค่ะ แกงเหนือแต่ว่าแกงแบบสูตรอุบลอุบลแกงแบบนี้ หอมหอมหอม กินหอมเป็นตลาดเขาแสบเว้ย เมนูแกง เกิดอะไรขึ้นคะกับข้าววันนี้มีตั้งแกง มีแกง3หม้อ แต่เป็นพระเอกคือแกงหม้อนี้ หม้อนี้เป็นพระเอก หม้อนั้นเป็นนางรอง <laughs> แต่หม้อแกงอ่อมเป็นน้องเล็ก อันนี้ยกให้เป็นพระเอก แกงฮังเล่นี่ยกให้เป็นพระเอก เพราะว่าหอมกลุ่มหอมตลบอบอวน แกงกระดูกหมูค่ะ สูตรอุบลเขาเจ้าเฮ็ดแบบนี้ค่ะอันนี้ใส่น้ำมะขามเปียกนะคะหอมหอมหอม แซ่บๆกินราดเข่าเนาะ